รั้งนี้ผมบอกให้เลยว่ามันไม่ได้แค่เสมอตัวนะไอ้เรื่องบวกนี่ไม่ต้องพูดถึงนะมันไม่มีอะไรบวกกับมาเลยเพราะว่าการไปครั้งนี้พบปะและพูดคุยกับผู้ที่เป็นชาติยุโรปเลยนะครับทั้งหมดที่เจอก็ได้แก่สิงคโปร์มั่งนะฮะเขมรบ้างนะกัมพูชาบ้างแล้วก็เป็นภาคพื้นเอเชียทั้งนั้นเลยแล้วจะได้คุยอยู่คนหนึ่งก็คือนายเดวิดแคมเมรอนของอังกฤษอันนี้แทนที่จะคุยแล้วเป็นเรื่องบวกนะกลับกลายเป็นว่าฝ่ายอังกฤษเนี่ยเขาข่มเอาอีกนะแล้วก็ดึงประโยชน์ที่ตัวเองควรจะรักษาไว้เนี่ยกลายเป็นว่าคดีเกาะเต่าเนี่ยเลยรับปากกับเขาว่าให้สกอตแลนด์ยาร์ดเข้ามาตรวจสอบซึ่งอังกฤษนี่เขาเตรียมไว้นานแล้วนะไม่ใช่ท่านผู้ชมต้องฟังอย่างนี้ว่าคดีเกาะเต่าเนี่ยอังกฤษเขาไม่ใช่ว่ามาวันนี้มาสืบวันนี้นะครับเขาทำการบ้านมาล่วงหน้าแล้วครับอังกฤษเนี่ยนะ คุณเชื่อไหมว่าสกอตแลนด์ยาร์ดอังกฤษเนี่ยเขารู้แล้วว่าวันหนึ่งเนี่ยเขาต้องเข้ามายุ่งกับ กรมตำรวจไทยแล้วก็ต้องมายุ่งเกี่ยวกับคดีนี้ มีการส่ง เขาเรียกว่าสายลับนะฮะคือตำรวจลับเนี่ยของอังกฤษเนี่ยเข้ามายังเกาะเต่าเข้ามายังเมืองไทยเนี่ยล่วงหน้าตั้งแต่เดือนกันยานะตั้งแต่เริ่มมีคดีนะฮะเรื่องซึ่งสิ่งมันทำแม่งเนี่ยนะฮะตำรวจเหล่านี้เนี่ยเข้ามาทำงานสืบความลับแล้วก็เรื่องราวในเกาะเต่าเก็บไปเป็นสำนวนเก็บไว้เป็นข้อมูลเยอะแยะไปหมดแล้วขณะนี้ที่สกอตแลนด์ยาร์ดนะฮะรวมไปถึงที่สำคัญเนี่ยก็คือเรื่อง เพื่อนของนายเดวิดเนี่ยซึ่งปรากฏว่าของเราเนี่ยดันเป็นปล่อยให้กลับบ้านไปนะซึ่งทั้งที่คนคนนี้เป็นพยานปากสำคัญเลยนะครับซึ่งควรจะเก็บเอาไว้ปรากฏว่าตำรวจไทยฮะ ก็เดี๋ยวนะก็ปรากฏว่าตำรวจไทยเนี่ยก็เลือกที่จะปล่อย นะเพื่อนของนายเดวิดคนนี้กลับไปคือนายคริสโตเฟอร์อันแวร์ นะอลันแวร์เนี่ยนะครับจริงๆควรจะเป็นพยานปากสำคัญให้กับทางการไทยแต่ตอนนี้ปล่อยกลับไปที่อังกฤษนะแล้วก็นายคริสโตเฟอร์อลันแวร์ขณะนี้เนี่ยให้ปากคำกับสกอตแลนด์ยาร์ดทะลุปลุกโปร่งหมดแล้วนั่นหมายความว่าสกอตแลนด์ยาร์ดขณะนี้ถือข้อมูลอยู่บางส่วนแล้วนะครับซึ่งผมว่าบางทีอาจจะเป็นข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงนะแล้วก็ไม่ตรงกับทางการไทยเลยเพราะว่าผลการสอบสวนเบื้องต้นเนี่ยทางที่เท่าที่ทราบมานะฮะ มันตรงข้ามกับฝ่ายไทยอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ โดยสำคัญก็คือว่าคริสโตเฟอร์อารันแวร์เนี่ยก็สารภาพว่าจริงๆแล้วเป็นเกย์นะกับเดวิดเนี่ย <laughs> สองคนก็เป็นเกย์แล้วก็พักห้องเดียวกันเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องที่บอกว่าที่การงานไทยไปสืบสวนแล้วบอกว่า ผู้หญิงนะฮะ ระหว่างผู้หญิงชื่ออะไรนะผมลืมเอา เนี่ยนะฮะ ก็ นางสาวฮันน่านะครับ ที่บอกว่ามีการ กำลังร่วมรักกันอยู่กับนายเดวิดมิลเลอร์เนี่ยซึ่งมัน คำให้การของพม่าเนี่ยนะโดยรูปคดีของตำรวจไทยมันว่าไปแบบนั้นแต่ในการสืบสวนของอังกฤษเนี่ยเขาบอกว่านายเดวิดมิลเลอร์เนี่ยนะได้รับคำสารภาพจากนายคริสโตเฟอร์อลันแวร์เนี่ยบอกเป็นคู่เกย์กันนะแล้วเขาก็พักห้องเดียวกันด้วยนะเพราะฉะนั้นไอ้สองคนนี้การที่จริงๆแล้วกลายเป็นว่า เดวิดมิลเลอร์เนี่ยเป็นเพื่อนสาวของฮันน่าด้วยซ้ำนะครับแล้วอังกฤษนี่ก็ทำข้อมูลไปถึงเพราะว่าคนอังกฤษไม่ใช่เพิ่งมาเสียชีวิตที่เกาะเต่านี้ครั้งแรกนะฮะคนอังกฤษเสียชีวิตในไทยเนี่ยหลายคนแล้วโดยเฉพาะเกาะเต่าหรือแถวแถวเกาะที่จัด Full Moon Party เนี่ยแถวแถวนั้นเนี่ยนะมีอิทธิพลมากมายนะครับผลของการสืบสวนในเบื้องต้นเนี่ยนะฮะสกอตแลนด์ยาร์ดเขาสรุปเอาไว้คร่าวๆนะครับคร่าวๆว่ามีเรื่องของผู้มีอิทธิพลในท้องถิ่นและมีการใช้ยานะลักษณะที่ว่าข่มขืนสาวต่างประเทศเนี่ยนะเรื่องนี้จริงๆผมก็เคยได้ยินมาในพันทิปนะในหลายๆอย่างหลายๆหลายๆกระแสที่เคยได้ยินมาก่อนหน้านี้พอมาพูดถึงเรื่องนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็นึกย้อนกลับไปถึงเรื่องราวที่เราเคยรู้เรื่องที่มีคนเคยฟ้องกันมาว่ามีการวางยานักท่องเที่ยวแล้วก็ข่มขืนนะแต่นั้นไม่ถึงกับเสียชีวิตนะก็สกอตแลนด์ยาร์ดเองก็พุ่งเป้าไปว่าสันนิษฐานว่าฮันน่าเนี่ยจะโดนการมีการวางยาเกิดขึ้นด้วยนะครับถึงได้มีการข่มขืนโดยไม่มีการเขาเรียกว่าต่อสู้นะในขณะที่เดวิดกลับ เข้ามาเห็นเหตุการณ์พอดีนะก็เลยโดนฆ่าปิดปากทีนี้พอมีผมเชื่อว่าเดวิดเนี่ยนะเสียชีวิตเนี่ยคงไม่ได้เป็นเรื่องบังเอิญคงไม่ได้เป็นเรื่องที่เขาตั้งใจคือหมายว่าอาจจะมีการพลั้งมือจนทำให้เกิดการฆ่าเดวิดตายพอฆ่าเดวิดตายเนี่ยครับฮันน่าที่ตอนแรกจะข่มขืนเฉยๆหรือว่าจะทำร้ายเฉยๆเนี่ยก็อยู่ไม่ได้แล้วเพราะฮันน่าก็จะเป็นพยานปากสำคัญเพราะฉะนั้น ก็เลยมีการสังหารฮันน่าตามมาหลังจากที่ข่มขืนไปแล้วนะครับส่วนคริสโตเฟอร์อลันแวร์เนี่ยที่บอกว่าเป็นพยานปากสำคัญเนี่ยเชื่อว่าจะต้องอยู่ในเหตุการณ์แล้วก็หนีรอดออกมาได้นะครับแล้วก็มันเลยมีข้อพิรุธที่ว่าจับคริสโตเฟอร์อลันแวร์ไว้ได้ซึ่งคนนี้จะมีความสำคัญอย่างยิ่งในเรื่องของการเป็นพยานปากเอกแต่ตำรวจไทยนะครับกับตรวจ DNA แล้วไม่พบว่าใช่ว่าไม่เป็นไรก็ส่งตัวกลับอังกฤษแล้วก็อำนวยความสะดวกทุกอย่างนะกระทั่งตัวให้กลับด้วยรีบร้อนให้กลับมากนะครับซึ่งก็เป็นข้อพิรุธว่าเอ๊ะทำไมตำรวจที่เกาะเต่านี่ทำไมเขาช่างแสนดีกับ นักท่องเที่ยวโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวที่เป็นพยานปากสำคัญเนี่ยทำไมคุณถึงรีบส่งกลับอังกฤษจังเลยนะฮะเพราะฉะนั้นมุมนี้เนี่ยก็มองว่าที่เกาะเต่าเนี่ยนะครับบางทีจะประเมินสถานการณ์ต่ำกว่าความเป็นจริงก็คือว่าอาจจะเป็นเรื่องของคดีนักท่องเที่ยวธรรมดานะก็ส่งพยานออกไปนอก เกาะซะนะแล้วก็จะได้หมดเรื่องหมดราวด้วยมานั่งสัมภาษณ์คริสโตเฟอร์อลันแวร์ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับเพื่อจะได้สร้างพยานเท็จแล้วก็จับแพะได้อย่างสะดวกสบายโดยไม่คิดว่าการส่งเรื่องนี้มันจะบานปลายไปเป็นคดีระหว่างประเทศซึ่งเป็นความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะฮะทำให้ อังกฤษจับนายคริสโตเฟอร์อลันแวร์กลายเป็นพยานปากเอกของอังกฤษนะครับเรื่องนี้เนี่ยนะครับก็สกอตแลนด์ยาร์ดเนี่ยหลังจากที่ประยุทธ์กลับมาไม่ทันไรเลยนะฮะ คุยกับเดวิดแคมเมรานายกรัฐมนตรีอังกฤษเนี่ย ไม่ทันถึงสักกี่วันเลยกลับมาไม่ทันไรรู้สึกประยุทธ์จะกลับวันที่17ใช่ไหมฮะวันที่20นี่นะฮะ ก็เอกอัครราชนายมาร์คเคนเอกอัครราชทูตอังกฤษประจำประเทศไทยก็เดินทางเข้าพบกับกระทรวงต่างประเทศในวันที่ 20 ทันทีเลยคือกลับมาได้ไม่ถึง 2-3 วันนะฮะเคนก็มาเลยครับมาที่กระทรวงต่างประเทศแล้วก็ยืนยันเรื่องคำพูดนายประยุทธ์ว่ารับปาก กับทาง อังกฤษเอาไว้เรื่องที่จะให้สกอตแลนด์ยาร์ดเข้ามาในที่สุดก็ต้องเปิดโอกาสให้สกอตแลนด์ยาร์ดเข้ามานะซึ่งตอนนี้ได้ข่าวว่าสกอตแลนด์ยาร์ดเองนะครับเขาก็มี DNA ของพม่า2คนนั้นเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าก่อนหน้าที่เขาจะมาเนี่ยนะครับวันเดียวกับที่ เอกอัครราชทูตอังกฤษเข้าพบกับกระทรวงการต่างประเทศนะวันเดียวกันเลยนะครับก็นักกฎหมายชาวอังกฤษชื่อนายแอนดี้ฮอลเนี่ยก็ได้บินไปเกาะสมุยเลยนะครับไปเข้าเยี่ยมนักโทษชาวพม่า2คนแล้วก็คุยกันอยู่หลายนาที พบมีร่างกายบาดเจ็บหลายแห่งด้วยนะครับและตรงนั้นเองผมเชื่อว่าก็คงได้ DNA กลับไปแล้วนะซึ่งอันนี้ผมบอกว่าอังกฤษเนี่ยถือหลักฐานและข้อเท็จจริงอยู่ซึ่งตำรวจไทยเนี่ยนะครับจะแถลงอะไรวุ่นวายคงจะต้องเป็นโอ้โหกลายเป็นว่าเรื่องเกาะเต่าเนี่ยนะเขย่าเก้าอี้ผบ.ตร.เนี่ยนายสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนี้อย่างเรียกว่า แรงเลยทีเดียวนะแล้วก็มันไม่ใช่แค่นั้นดินะเพราะว่าคนที่ค้ำประกันมีตั้งแต่อะไรฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะบิ๊กป้อมนะไปจนถึง นายกรัฐมนตรีก็นายประยุทธ์จันทร์โอชาก็ค้ำประกันว่าเราไม่มีทางจับแพะนะยืนยันกันมาเรียกว่าไปกันทั้งพวงนะสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงเนี่ยล่าสุดเนี่ยนักข่าวเข้าไปขอพบนะปรากฏว่าหายตัวครับนะฮะบอกว่าท่านผบ.ตร.เนี่ยตอนนี้ เกิดป่วยครับเจ็บหลังอย่างหนักเลยนะลาหยุด3วันช่วงสกอตแลนด์ยาร์ดมาเนี่ยนะลาหยุดเลยนะ3วันปรากฏว่าเป็นเหตุการณ์พ้องต้องกันกับพลตำรวจเอก อังสนานเอกอังสนานนท์นะอันนี้เป็นรองผบ.ตร.ด้วยนะฝ่ายกฎหมายก็ปรากฏว่านักข่าวก็ไปดูอีกเพราะว่าเจอพอไปหาผบ.ตร.ไม่พบก็ไปหารองผบ.ตร.นะฮะก็ปรากฏมีกระดาษเขียนอยู่หน้าห้องแปะบอกว่าลาไปราชการต่างประเทศกลับวันที่28ก็คือว่าหนีสกอตแลนด์ยาร์ดกันหมดเลยนะฮะสุดท้ายทั้งหมดนี้โยนให้จักรทิพย์คนเดียวฮะนะตอนนี้พลตำรวจโทจักรทิพย์ชัยจินดาเนี่ยครับก็ต้องเผชิญหน้ากับสกอตแลนด์ยาร์ดไปนะในช่วงเวลานี้นี่มันเป็นการแสดงออกถึงความ มั่วไปหมดแล้วนะครับสำหรับกรมตำรวจในยุคนายประยุทธ์จันทร์โอชาซึ่งก็สมอย่างที่ผมบอกว่าประยุทธ์ส่งคนมานั่งกรมตำรวจนี่มีเจตนาที่จะทำลายความเข้มแข็งของตำรวจไทยนะครับส่งคนที่ชื่อว่าสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงมาซึ่งคนคนนี้ก็ต้องเข้าใจว่าไม่มีบารมีนะครับ ในสายของตำรวจทั้งหลายนะผมเชื่อว่าคดีเกาะเต่าเนี่ยสมยศไม่ได้เพิ่งจะโดนวางยางานนี้นะฮะสมยศโดนวางยาตั้งแต่คดีของเปิ้ลกิตสุดาแล้วจำได้ไหมฮะที่ออกมาแถลงข่าวยืนยันอะไรต่างๆแล้วมันก็สวนทางกับที่เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น ไปจนถึง คดีอีกหลายๆคดีที่ตามมานะครับ อย่างเช่นคดีของชินจังอย่างนี้เป็นต้นนะฮะเรื่องของการยิงระเบิดแล้วก็การจับ อะไรฮะชายชุดดำนะฮะจำได้ไหมฮะทั้งหมดนี่เป็นผลงานของที่ถูกชงโดยลูกน้องนายสมยศขึ้นมาและสมยศนี่เรียกว่าไม่รู้เบื้องลึกนะพอคนไม่มีบารมีมันก็เป็นแบบนี้เพราะงานทั้งหลายเนี่ยมันถูกส่งมาจากลูกน้องข้างล่างแล้วก็เชื่อว่าตำรวจเกาะเต่าเองเขาก็ไม่ได้เกรงกลัวนายสมยศนะเพียงแต่เห็นประโยชน์ส่วนตัวของเขากับ ผู้มีอิทธิพลในเกาะเต่าเนี่ยนะครับก็ชงเรื่องทีนี้เจ้านายที่ขึ้นไปนั่งมันไม่รู้จริงอ่ะนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันไม่ถึงลูกน้องเพราะสุดท้ายเนี่ยก็จะต้องพังกับเพราะลูกน้องเนี่ยครับก็ต้องดูกันต่อไปเรื่องวงการตำรวจเนี่ยมั่วกันเข้าไปใหญ่นะฮะล่าสุดนี่ที่อำเภอพิจิตรที่จังหวัดพิจิตรนะอำเภอบึงนารางเนี่ย มีตำรวจ41นายนะครับนี่เป็นครั้งแรกของวงการศรีกีผมได้เคยเห็นนะฮะไปยื่นหนังสือต่อผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรนะขอให้มีการสั่งย้ายพลพันตำรวจเอกรังสรรค์กาญจนรัตน์ผู้กำกับสภ.บึงนารายด้วยนะเหตุผลบอกว่าเป็นผู้กำกับเนี่ยแสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสมกับผู้ใต้บังคับบัญชาแล้วก็บอกอีกนะบอกว่าหากไม่มีการสั่งย้ายผู้กำกับนะไม่มีการสั่งย้ายเจ้านายเนี่ยนะตำรวจสภ.บึงนารายทั้งหมดนะจะขอย้ายตัวเองมาช่วยราชการที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพิจิตรเนี่ยครับ <laughs> เนี่ยผมบอกว่าอำนาจเนี่ยนะครับมันไม่ได้อยู่ที่ท่านหัวหน้านะครับอำนาจมันอยู่ที่ลูกน้องนะแล้วถ้าลูกน้องเด็ดขาดเนี่ยเรียกว่าถ้าไม่ย้ายเนี่ยตำรวจทั้งสภ.บึงนารายนี่จะขอย้ายตัวเองเข้ากรมแล้วจะทำยังไงฮะผู้กำกับอยู่ยังไงคนเดียวฮะนี่คือการสามัคคีผมบอกว่าถ้าเราทำแบบนี้นะประชาชนไทยทำแบบตำรวจสภ.บึงนารายก็จะเห็นว่าข้าราชการชั้นผู้น้อยก็มีอำนาจได้เหมือนกันนะถ้ารวมกันสามัคคีแล้วก็เสียสละพร้อมๆกันทั้ง41นายเนี่ยก็ปรากฏว่าสุดท้ายก็มีการ เด้งผู้กำกับ คนดังกล่าวนี่ไปช่วยราชการที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพิจิตรแทนแล้วนะครับซึ่งก็เป็นความวุ่นวายในกรมตำรวจซึ่งผมก็ไม่เคยเห็นกันซึ่งขณะนี้ดูแล้วนะตำรวจเนี่ยผมว่ามันแตกกันยับเยินหมดนะเพราะขณะนี้การขึ้นมานั่งเป็น หัวหน้าตำรวจของสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงเนี่ยมันเป็นการแต่งตั้งโยกย้ายกลุ่มของตัวเองที่ขึ้นมาซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็เท่าที่ทราบนะว่า คนที่ว่าถ้าคนเก่งเขาไม่อยู่กับคนไม่เก่งแล้วนะครับไอ้คนไม่เก่งไอ้พวกนิสัยแบบไหนก็จะอยู่รวมกันนะการที่สมยศพุ่มพันธุ์ม่วงขึ้นมาก็คือการย้ายพรรคพวกตัวเองซึ่งอยู่ในสายที่เรียกว่านิสัยเหมือนเจ้านายเนี่ยก็ย้ายข้ามหัวมาเพราะฉะนั้นตำรวจเองวันนี้ก็ผมว่าก็แตกแยกกันย่อยยับไปหมดนะก็สมใจท่านคสช.นะที่ต้องการให้ตำรวจอ่อนแอนะครับ
ครับ
ก็จะเห็นความแตกแยกในแทบทุกด้าน
คือ ตอนนี้ ครับ
ครับ
คณะ ตำรวจที่มาโดยการแต่งตั้งตอนนี้ต้องเผชิญกับการต้องมานั่งตอบปัญหากับสกอตแลนด์ยาร์ดซึ่งผมคิดว่ามาตรฐานมันคงจะต่างกันและมีการสันนิษฐานว่าเป็นลูกผู้มีอิทธิพลด้วยโอ้ผมคิดว่า คงต้องมีการเริ่มฟื้นกันในเรื่องการหาหลักฐานพยานแต่ทีนี้การทำงานของตำรวจไทยเราเคยทำงานกันแบบ ข้างบนสั่งลงมา ก็รู้สึกว่าจะเสียกันทั้ง พลเอกประวิตรด้วยที่เป็นคนรับผิดชอบอยู่พอสมควร ผมก็ติดตามข่าวนี้มาแล้วก็รู้สึกว่าทางตำรวจไทยเราไม่โปร่งใสก็ต้องปล่อยไปว่าให้สกอตแลนด์ยาร์ดเขาเข้ามา ขุดคุยกันไป เพราะการที่พลเอกประยุทธ์เนี่ย ไม่ยอมตอบกับทางนายกอังกฤษนะตอนแรกเนี่ยเขามีจดหมายเข้ามาตั้งคำถามเยอะแยะ20 ข้อแล้วกระทรวงต่างประเทศก็คงจะ ใช้วิธีการหลบไปหลบมาแต่ตอนหลังพอไปเจอตัวเขาจริงๆก็เลยต้องยอมว่าให้เขา
นะ
ส่งสกอตแลนด์ยาร์ดมาสอบ
คือเข้าไปพบ นะไปพบเขาเนี่ยยินดีมากเลยเจอนายกอังกฤษนะเขาคุยด้วยดีใจนะ
ครับ
นายกอังกฤษเนี่ยผมเชื่อว่าเขาทำการบ้านมาแล้วนะครับ
ใช่ ใช่ใช่
เขาเตรียมตัวสกอตแลนด์ยาร์ดของเขาไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับการที่นายเดวิดแคเมรอนพูดกับนายประยุทธ์วันนั้นเนี่ยคือแค่เป็นเขาเรียกกุญแจไขเข้าไปประตูบ้านเท่านั้นเองนะคือทัพของเขาเนี่ยทั้งการส่งตำรวจลับนะ สายสืบเนี่ยลงพื้นที่เนี่ยผมว่าเขามากันหมดแล้วแล้วผมว่าเขามีข้อมูลลึกทีเดียวแต่ตัวนี้เนี่ยนะครับในการดำเนินคดีเนี่ยอย่างไรก็ตามทางตำรวจอังกฤษไม่มีสิทธิ์ที่มาก้าวก่ายการกระบวนการยุติธรรมภายในประเทศนะครับได้แต่จ้องมองดูแต่สิ่งที่ตำรวจอังกฤษถือไว้ในมือเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการกดดันกระบวนการยุติธรรมไทย ซึ่งคดีนี้มันจะออกมาเป็นสองรูปแบบนะครับคือผมเชื่อว่านะลูก มันคงเข้าไปในลักษณะการดึงคดีให้ยาวออกไปครับคงจะไม่สามารถจะสรุปจบได้ในวันเพราะว่าถ้าสรุปจบนะและตัดสินไม่ยุติธรรมนะครับซึ่ง ทางอังกฤษเนี่ยเขามีสิทธิ์ฟ้องซ้ำนะครับ คือถ้าว่าในกรณีที่เขาเห็นว่าการคือว่าผู้เสียหายนี่เป็นคนอังกฤษถูกไหมครับเขามีสิทธิ์ที่เอาคดีนี้ฟ้องศาลอังกฤษได้นะครับหลังจากที่คดีศาลไทยตัดสินเรียบร้อยนะครับเช่นเดียวกับนายคดีนายฮิโรยุกินั่นนะลักษณะเดียวกันนะครับที่ผมเคยพูดเรื่อง
ครับครับ
การนิรโทษกรรมสุดซอยไปแล้วนะครับที่เราบอกว่าทำไมเราไม่เซ็นอะไรต่างๆเซ็นอะไรนะ
ครับ
อะไรนะต่างประเทศนะครับทำไมไม่เซ็นศาล ICC นะฮะที่เขากลับถามกันมาผมก็เคย
ให้ ครับ
พูดให้ฟังแล้ว